ไม่อ่านเลยนะคะ
หมออ่านมาสิ อ่านมา
เดี๋ยวเปิดไมโครโฟนก่อน ขอน้อมกราบคุณแม่เจ้าค่ะ ลูกเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นความทุกข์ในการเกิด แต่ก็ยังคงติดกรรม หลีกไปไม่ได้ จึงค่อยๆปฏิบัติเอา อยู่ที่บ้าน คุณแม่เจ้าขาตอนนี้ลูกช่างขาดที่พึ่ง ลูกถูกผีรบกวน ไม่เป็นอันปฏิบัติเลย แผ่เมตตาให้อุทิศ บุญให้ก็ไม่มีผล ไม่เป็นอันหลับอันนอน เสียงเคาะเสียงขยับของผีดังเอี๊ยดอาร์ตตลอด ลูกอยู่บ้านคนเดียวเจ้าค่ะ สามีและลูกไปทำงาน ลูกหมดปัญญาแก้แล้วนิมนต์พระมา ทำบุญประพรมน้ำมนต์ก็ไม่มีผล ยิ่งตอนนี้ยิ่งหนักขึ้น ลูกอยากขอความเมตตาจากคุณแม่ช่วยให้ลูกปลดปัญหา แนะนำวิธีแก่ลูกหน่อยเจ้าค่ะ ลูกขาดที่พึ่งจริงๆ อยากโทรหาคุณแม่เจ้าค่ะ เพราะผีตนนี้สิงอยู่ที่บ้าน รบกวนลูกทั้งกลางวันและกลางคืน ขอเมตตาจากคุณแม่แนะนำวิธี แก้ให้ผีตนนี้ปลดไปจากบ้านเรือนของลูกด้วยเจ้าค่ะ สาธุน้อมกราบขอบพระคุณคุณแม่เจ้าค่ะ
คืออย่างนี้ หาเวลามาซะก่อนหาเวลามาหาแม่สักครั้งหนึ่ง นะหนูจำไว้นะหนูต้องมีเวลาว่างถ้าเราไม่มีเวลาว่างมาเลยอะ เราให้ระลึกถึงว่าเวลาเราตายทำไมเราว่างได้ว่างแล้วตายเลย อันนี้มันรบกวนเราอยู่ตลอดเวลาแล้วมาที่สถานธรรมมาหาแม่แล้วแม่จะอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง ให้ตัวเองมาฟังด้วยตัวเองแล้วก็ทำให้แม่เห็นอยู่ตรงนี้ มาเลย เอาตรงนี้แหละเอาสดๆร้อนๆเอามาฝึกเอาสดๆร้อนๆนี่แหละเอามา ถ้าเราอยากรู้ จริงๆอยากหายจริงๆอยากรู้ว่านั่นคืออะไร ให้มาเลยมาที่สถานธรรมเนี้ย ว่างมาให้ได้ แม้แต่เราจะตายเราทำให้เราว่างได้เราตายได้ล่ะ คิดอย่างนี้ให้เป็น เราบอกว่าเรามาไม่ได้ได้ไง แต่เวลาตายทำไมมันว่างอันนี้เราว่างเพื่อจะ มาทำคุณงามความดี มาหา สิ่งที่ฉลาดแหลมคมใส่ตัวเองทำไมเราจะมาไม่ได้ มาสิ รับรองหาย1,000,000%ด้วย <laughs> มา มันมีวิธีที่เราจะได้ยินได้ฟังแล้วเราจะหายในขณะนั้นแหละแล้วมันจะกลัวมากๆมันจะรบกวนมากๆขนาดไหนมันก็หายนะมา มีเท่านี้ แม่บอกให้มาเลย ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเราบอกไปเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง มันก็จะเหมือนเดิม มันก็จะเหมือนเดิมถ้าเรามาตรงนี้บอกวิธีปฏิบัติมันก็หายทันที <laughs> มันมีเยอะนะแบบที่เขาพูดเนี่ยมีเยอะ คนที่เคยกลัวแทบล้มแทบตายเขาก็หายอย่างกับปิดทิ้งไม่มีอีกเลยไม่รู้หายไปไหน จำไว้นะฟังแล้วมาให้ได้ ปีกเวลามาหาเวลามาให้ได้ ถ้าเราไม่มา มันก็ไม่หายหรอก มันก็จะรบกวนเราอย่างนั้นแหละมาซะก่อน แล้วเราจะหาย เนี่ยบอกไปแล้วให้มา นั่นแหละมีวิธีเดียวที่จะหายนะคือมา วิธีอื่นไม่หายมันอยู่งั้นแหละเพราะตัวเองทำไม่เป็น เราไม่รู้วิธี ถ้าเราพูดไปมันยาว มันยาวไม่ใช่สั้นๆนะมานั่งฟังซะก่อนมานั่งฟัง อธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง นั่นแหละมันถึงจะหายนะ ไม่ต้องกลัวหรอกมาเลย อยากมาประพฤติปฏิบัติอยากมาฟังอยากไม่เอาจริงอยากมาปฏิบัติให้มันรู้ที่ จะให้ใครเขามารบกวนอะไรตัวมีอะไรรบกวนมันมีเยอะนี่อย่าง ที่ ญาติธรรมพูดเมื่อกี้เนี่ยมันมีหลายนะมันมีหลายหลายคนที่เป็นแบบเนี้ย บางคนก็นู่นนะไปหาพุงหาผ้าอาบน้ำมนต์อะไรตัวมีอะไรหลายอย่าง มันก็ไม่หาย <laughs> รู้ยังไง ไปอาบน้ำมนต์อะไรตัวมีอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่หาย มันหายอย่างเดียวคือปฏิบัติ ถูกต้อง ใช้ปัญญาเป็น พิจารณาเป็นรู้ตามความเป็นจริงก็หายตอนนั้นเอง เราทำไม่เป็นมันถึงไม่หาย มันรบกวนเราอยู่เนี่ย ผวาอยู่ตลอดเวลา รู้จักไหม ทำอะไรก็มีแต่ความทุกข์ผวาอยู่งั้นแหละเพราะเราทำไม่เป็นไง ไม่ต้องกลัวหรอกมาเลยหายแน่ๆบอกว่าหาย 100% ด้วยซ้ำมา คนที่ไม่เคย รู้เรื่อง การประพฤติปฏิบัติ บอกยังไงมันก็ทำไม่เป็น ไปบอกให้ทำเองก็ทำไม่ได้เพราะคำว่ากลัวมันฝังลึกแล้วไงให้ไปทำคนเดียวเจ้าของก็กลัวอยู่นั่นแหละมันจะหายได้ยังไงถ้ามาถึงจุดนี้มันจะไม่หายมันจะไม่กลัว มันก็ทำเป็นสิคนนี้ พอมาถึงจุดนี้มาถึงตรงนี้ แล้วคราวนี้คำว่ากลัวมันไม่มีคราวนี้ มันก็ทำ ปฏิบัติถูกทางถูกต้องด้วยไม่ผิดอย่างเงี้ยก็หายสิ นี่เราอยู่ตรงนั้น ความคิดตัวนี้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันมากวนแล้ว มันก็ทำไม่ได้บอกไปจนหมด มันก็ไม่หายนะจำไว้นะ มาให้ได้ ถ้าเราอยากหาย ไม่อยากหายก็ไม่ต้องมา เอ้า พอเวลาแล้วเนาะเอาแล้วแหละไม่พูดตั้งยาวแล้ว อาการเริ่มไม่ดีเริ่มแรกมันละหายยังก็ไม่เป็นอะไรสักหน่อย ตาลายหายแล้ว เป็นลมเอิกเอิกขึ้นมา เนี่ยธาตุขันธ์มันจะเป็นแม่เป็นกระทันหันถ้าสมมุติแม่ตายแม่จะตายอย่างรวดเร็ว เวลาแม่ตายอ่ะ มันจะเป็นขึ้นมาอยู่คนเดียวตายได้เลย ลักษณะของแม่ไม่เหมือนคนอื่นนะ
เข้ามา เข้ามา ดูไลฟ์สด